วันนี้เราจะไปดูข่าวสารทางด้านออสเตรเลียกันบ้างนะครับ โดยทางออสเตรเลียนะครับได้จัดให้มีการทดสอบความปลอดภัยของ Haval H6 นะครับ โดยในการทดสอบครั้งนี้ความปลอดภัยของผู้โดยสารผู้ใหญ่นะครับ ได้คะแนนความปลอดภัยไป 90% และผู้โดยสารที่เป็นเด็กได้คะแนนความปลอดภัยไป 88% โดยมาเสียคะแนนเพราะขาดการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ด้านหลังนะครับ แต่สำหรับ Safety Assist นั้นได้คะแนนไป 81% สำหรับ H6 นะครับ ก็มีถุงลมนิรภัยด้านหน้าตรงกลางที่ช่วยปกป้องคนขับและผู้โดยสาร ในกรณีที่เกิดการชนกระแทกด้านข้างอีกด้วย สำหรับ Haval H6 นะครับ ก็ได้รับคะแนนความปลอดภัยสูงสุดในรถ SUV ขนาดกลาง ซึ่งได้รับคะแนนถึง 5 ดาวเลยนะ จากโครงการประเมินรถใหม่ของ Australasian ANCAP นะครับ ภายใต้โปรโตคอลที่เข้มงวดในปี 2020 ถึง 2022 อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ สำหรับเครดิตก็ต้องขอขอบคุณ Car Guys ด้วยนะครับ สวัสดีครับ